วันนี้นุ้ยจะพาทุกคนมาบ่มเมล็ด การบ่มเมล็ดจะเป็นขั้นตอนแรกเลยนะคะสำหรับการปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบน้ำนิ่งถ้าเราติดกระดุมเม็ดแรกได้อย่างสวยงามเมล็ดพันธุ์ที่เราบ่มก็จะงอกออกมาอย่างสวยงามเช่นกัน
ค่ะ ซึ่ง ได้ มาม
เดี๋ยวเราไปเริ่มพร้อมๆกันเลยนะฉีดพรมน้ำให้ทิชชู่เปียกแต่ไม่เอาจนน้ำไหลนะเรียงเมล็ดหันหัวหันหางให้ถูกการเรียงเมล็ดแบบนี้ทางรากจะอยู่ทางขวามือนะนุ้ยจะหันหัวหันหางให้ถูกต้องตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยแนะนำให้เพื่อนๆเรียงเมล็ดแบบนี้จนครบเลยนะคะนี้จะบ่มเมล็ด
ค่ะ ค่ะ ชุ่ม คะ ต้องค่ะ คะ ค่ะ วันคะ
Red Oak ซึ่งอัตราในการงอกค่อนข้างดีมากๆเลยฟองน้ำมี
ค่ะ หนึ่งค่ะ
96 ช่องจะบ่มเมล็ดเพียงแค่
หนุย
100 เมล็ดเท่านั้นจ้าเรียงเมล็ดอย่างสวยงามปราณีรากงอกออกมาก็จะสวยงามเช่นกันเพื่อนลองทำดูนะคะนุ้ยจะบ่มไว้ในตู้เย็น1คืนแล้วนำออกมาวางข้างนอกแบบแนวตั้งค่ะเมล็ดที่เราเรียงหันหัวหันหางก็จะสวยประมาณนี้เลยทิชชู่ประมาณ2ชั้นค่ะฉีดพรมน้ำให้เปียกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเรียงเมล็ดทีนี้นุ้ยก็จะนำน้องไปไว้ในตู้เย็น1คืนใครอยากดูขั้นตอนต่อไปคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะเรามาลุ้นกันว่าจะงอกหรือไม่
เรีย เวลา เพื่อนค่ะ แล้ว ปิด ค่ะ ชุ่ม จ้า เดี๋ยวคะ